ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คำถวาย อิมานิ
อิมานิ
ยัง ภันเต
สังฆทานานิ ปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
แต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งโลงศพ
ถวายเป็นสังฆทาน
ขอถวายเป็นสังฆทาน
ภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เจริญ
เพื่อความเจริญ แก่ตัวข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า